Gen C Reporter วันนี้ติดตามการเสริมทักษะพัฒนาเกษตรกรในการผลิตและแปรรูปทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าและเป็นการต่อยอดยกระดับคุณภาพทุเรียนตามมาตรฐาน GAP ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองครับ
นอกจากขายผลสดๆแล้ว การแปรรูปทุเรียนภูเขาไฟ พืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษยังเป็นการต่อยอดและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกร
เราก็เริ่มต้นจากปีที่แล้วที่เราได้พัฒนาโครงการพัฒนาเกษตรกร ผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟใน สาม พื้นที่ก็คืออำเภอขุนหาญอำเภอศรีรัตนะ แล้วก็อำเภอกันทรลักษ์ก็มีการต่อยอดในปีนี้ก็คือในเรื่องของการแปรรูป จึงมองว่าจะเป็นการพัฒนาต่อยอดให้เกษตรกรมีศักยภาพในการที่จะผลิตทุเรียน แล้วขณะเดียวกันแปรรูปผลผลิตเพื่อรองรับถ้าวันหนึ่งทุเรียนมีจำนวนมากนะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ลงพื้นที่สำรวจ แล้วก็สอบถามจากเกษตรกรเองว่าควรจะแปรรูปเรื่องอะไรบ้าง เราจึงมีความต้องการของเกษตรกรก็คือการแปรรูปทุเรียนกวน และก็ท็อฟฟี่เพื่อที่จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งในการที่จะให้เกษตรกรได้สร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
การเติมทักษะแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกร ยังเป็นการยืนยันถึงการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
ได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่ที่อบรมมาก็มีพวกทุเรียน เมื่อวานนี้ก็เรื่องกวนทุเรียนใช่ไหมครับท็อฟฟี่ก็มีการปลูกทุเรียน แล้วก็ตัดแก่อ่อนเราก็ได้ความรู้ดีครับได้ดี เพราะว่าทุเรียนมันโตแล้วได้ลูกได้ผลผลิตแล้วนะครับ ประยุกต์ใช้ได้ครับใช้ได้ ถ้ามันเป็นพวกปุ๋ยนะครับชีวภาพอย่างเงี้ยนะครับ มันได้ใช้สำหรับการแต่งกิ่ง การปรับปรุงแต่งกิ่งทุเรียน ถ้าทำได้ก็ดีครับ
การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงทุเรียนภูเขาไฟ นอกจากเพิ่มมูลค่าแล้ว ยังเป็นการลดความเสี่ยงจากสินค้าล้นตลาด
ซึ่งทุเรียนส่วนใหญ่เวลาออกก็จะออกพร้อมกัน ถ้าเราแปรรูปมันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ประกอบกับเราต้องสร้างมาตรฐานให้กับทุเรียน ปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะให้อำเภอดูแลทุเรียนตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บผลผลิตให้มีคุณภาพที่สุดนะครับ เราก็จะนำทุเรียนพวกนี้ขึ้นเป็นทุเรียนที่มาตรฐานโดยรูปแบบของ GAP ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอเอาไปดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะสร้างมาตรฐานให้กับเกษตรกร ให้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับตลาด
นักข่าวพลเมือง สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ รายงาน